วันนี้นะคะเราก็อยู่ในเกม Mini World นะคะเราก็จะมาสอนทำสัตว์ขี่เองนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะคะ ก่อนแรกนะคะ เราก็ต้องออกจาก map ของเราก่อน แล้วเราก็เข้าไปใน map ของเราที่เราจะเลือกนะคะ แล้วเราก็ไปกดตรงที่เป็นรูปเหมือนแฟ้มเอกสาร พอเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้าไปในสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วก็กดเพิ่ม พอเสร็จปุ๊บเราก็กดสร้าง แล้วแก้ไขสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วเราก็ต้องเอาแบบสัตว์ที่ขี่ได้ที่เราต้องจับจับได้แล้วเราก็ต้องขี่ได้ด้วย อืม อย่างเช่น ไก่ร้อนนะคะ ไก่ร้อนเอามา แล้วก็เปลี่ยนโมเดลเป็นสัตว์ที่อยากขี่ เออ อย่างเช่นอยากขี่เป็น อะไรก็ได้ในนี้ ผีก็ได้ มั้งนะ แล้วก็อยากขี่แบบสิ่งที่น่ารักก็เอาลูกไดโนเสาร์มาแล้วก็ขยายใหญ่เลยแบบนี้ แล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็ เออจบแค่นี้แหละ แล้วเราก็บันทึก แล้วเราก็ เอ้ย ก็ต้องกดเพิ่มที่ไดโนเสาร์ก่อน ชุบแบบแล้วเข้าเกม แล้วเราก็เข้ามาในนี้ โอเคแล้วเราก็หาไก่ร้อนนะคะ ไก่ร้อน ไก่ร้อนชอบกินอะไรอะไก่ร้อน อาหารของไก่ร้อนคืออะไร หาก่อน เห็ดไก่พันธุ์ นี่ไก่จ้อย นี่ไก่นักสู้ นี่ไก่ร้อนปะไก่บินอะไรวะ ไก่ปันแดง ไก่จ้อย ไก่นักสู้ ไก่นี่ น่าจะใช่มั้ง สีคล้ายๆกัน แล้วมันกินอะไร นี่เนี่ยชนไก่ร้อน ไก่ร้อนกินอะไรอ่ะ เอาอาหารสดไอ้แกงไก่ร้อนกินอะไร เห็ดไก่พันธุ์เหรอ น่าจะเห็ดไก่พันธุ์ปะ เอาเห็ดไก่พันธุ์มาด้วย ตีไก่ร้อน นี่ ไก่ร้อนกินไหม ไก่ร้อน แกกินอะไรของแก เออ ไม่รู้ว่าไก่ร้อนกินอะไรนะคะ ก็ให้อาหารมันโพสเสร็จปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เราสร้างมันโมเดลนั่นแหละ ตัวที่เราชอบที่เราเอาไว้ในโมเดลนะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แต่เราไม่รู้ว่าไก่ร้อนกินอะไรจะไม่ได้ โอเคก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ